พี่สวัสดีครับมาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับวันนี้มาแกะกล่องพัสดุนะครับนะ เอาสัก เอากล่องหนึ่งก่อนละกันนะ หนึ่งกล่องละกันครับกล่องเพราะกล่องนี้น้ำหนักเยอะหน่อยนะครับส่งมาถึงผมชัดเจนครับนะฮะพงกรนะครับ ใช้บริการของ แฟลตครับผม กินตรงนี้แล้วกัน นี่ นะครับพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวผมเปิดให้เช่าบูชานะครับพร้อมกับรับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ นะวันนี้ก็มารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับเอาหนึ่งห่อใหญ่ครับ ตอนนี้ยังเหลือพัสดุนะครับอยู่อีกสี่กล่องครับนะพอแกะไปเรื่อยๆก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับนะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่ๆนะจะได้ไม่พลาดคลิปพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงโอ้โหเต็มห่อเลยครับ พระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะครับนะพุทธคุณของท่านจะโดดเด่นทางด้านโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีครับ นะใครมีทุนมีงบช่วงนี้บอกเลยว่าให้เก็บครับโอ้ โอ้โหพี่ๆหลายองค์มากๆครับ อ้าวในนี้ผมขอพูดองค์นี้ก่อนละกันนะครับนี่เลยครับเด็ดๆคือองค์นี้เลยครับ ในนี้องค์นี้ก็น่าจะมีมูลค่าสูงที่สุดนะครับ นี่ครับพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณครับ นี่ฮะรวมพุทธคุณนะครับนะ ได้เกเกจิอาจารย์สองท่านครับร่วมปลุกเสกก็คือหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณนะครับร่วมกันปลุกเสกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับสองห้าสามแปดองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะแก่เงินครับผิวเนื้อโลหะแก่เงินเห็นไหมครับ ผิวเงินขึ้นนะครับตอกโค้ดเฮงนะครับ นะฮะกำกับว่าโค้ดเฮงนะครับเขาจะตอกสามโค้ดเฮงเงินทองด้านบนขวามือนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับ ตายตัวนะครับนะฮะ หนึ่งโค้ดสองโค้ดสามโค้ดส่วนโค้ดตัวนะเนี่ยครับ นะฮะคมๆนะครับเห็นไหมฮะยัน ยันที่หัวพญาเต่าเรือนเขาเรียกยันตัวนะนะฮะอวบนูนใหญ่ที่หางนะครับ ตาพญาเต่าเรือนตึง นะยันไม่เป็นเส้นคลื่นสากนะครับสวยสมบูรณ์มากองค์นี้โด่งๆเลยครับ นะดูความสวยครับสวยๆโด่งๆครับผิวเนื้อนวะแก่เงินครับ นะฮะด้านหลังยันชนเลขหนึ่งไม่ขาดนะฮะเลขหนึ่งอวบนูนสวยพื้นผิวเหรียญตึง นะครับ สมบูรณ์มากครับพี่ๆสมบูรณ์มากครับ นะสวยสมบูรณ์เลยครับ นะพระเกศนี้ต้องบอกเลยว่าผมเคยปล่อยไปสูงสุดกับหมื่นหกนั่นแหละครับนะฮะ แต่ถ้าใครพบเจอคลิปนี้ครับไม่ถึงหมื่นสองครับนะฮะไม่ถึงหมื่นสองไม่ถึงหมื่นหนึ่งครับนะนะใครพบเจอมาจัดไปนะครับสวยๆเลยพร้อมกับรับประกันพระแท้ตลอดชีพด้วยโอ้โหพี่ทางบ้านนี่ส่งพระสวยมาก อ้าวอีกองค์นะครับ องค์นี้คือพญาเต่าเรือนนะครับ นะพิมพ์สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับ นะฮะดูฮะจมูกโด่งนิ้วครบครับนะบล็อกเนื้อเกินนิยมนะครับจะมีเนื้อเกินเนี่ยเขาเรียกบล็อกเนื้อเกินนิยมนะ ต่อโค้ดนะครับ คมๆนะครับเห็นโค้ดไม่เอ่ยเพราะว่าคราบน้ำมนต์ติดเต็มเลยเนี่ยนี่คือธรรมชาตินะครับของรุ่นนี้ นี่ครับเนี่ย คราบน้ำมนต์เขาเรียกคราบน้ำมนต์เกาะหุ้มเต็มองค์ครับนี่ครับเนี่ยรอยต่อโค้ด สวยสมบูรณ์มากครับนี่คือพิมพ์สะดุ้งกลับกลับร้ายกลายเป็นดีปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามครับ นะเคยปล่อยไปสูงสุดกับ แปดพัน กว่าบาทครับใครพบเจอคลิปนี้ครับ นะ ไม่ถึง สี่พัน ครับไม่ถึง สี่พัน ทักมานะนะครับ แช่น้ำมนต์สะดุ้งกลับกลับร้ายกลายเป็นดีครับ นะครับพี่ๆทางบ้านแบ่งมาผมแบ่งไปครับอ่านี่ก็บล็อกเนื้อเกินนิยมครับพิมพ์สะดุ้งกลับหรือสังคตินะฮะสังคติพาดกลับพาดจากไหล่นะครับ นะฮะด้านขวาลงมา พาดมาด้านซ้ายปกติแล้วพระพระท่านจะพาดจากด้านซ้ายลงมาด้านขวานะครับนะฮะจมูกโด่งนิ้วครบเลยครับนี่ครับ นิ้วครบสวยจมูกโด่งคราบน้ำมนต์ขึ้นเต็มเนี่ยครับต่อโค้ดคมๆครับ นะฮะ นะไม่ถึง สี่พัน นะครับปกติ แปดพัน เจ็ดพัน หกพัน ห้าพัน ปล่อยมาหมดแล้วครับนะคลิปนี้แบ่งไม่ถึง สี่พัน ครับใครพบเจอนะครับทักทายได้เลยนะฮะพญาเต่าเรือนพิมพ์สะดุ้งกลับกลับร้ายกลายเป็นดีกลับดวงตกให้เป็นดวงดีกลับดวงเสียให้เป็นดวงดีคือคือกลับร้ายให้กลายเป็นดีครับ องค์นี้โอ้พญาเต่าเรือนรุ่นแสงจันทร์ครับนะ พญาเต่าเรือนรุ่นแสงจันทร์ครับจะสร้างที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ นะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงครับสวยมากครับนี่ครับต่อโค้ดคมๆครับรุ่นแสงจันทร์ครับ นะฮะองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นะฮะเนื้อทองแดงครับ ต่อโค้ด number สองสามเก้าครับนะใครพบเจอคลิปนี้นะฮะผมเคยปล่อยไปสูงสุด สามพัน กว่าบาทครับใครพบเจอคลิปนี้ครับผมแบ่งให้ไม่ถึง สองพัน ครับนะพญาเต่าเรือนรุ่นแสงจันทร์ครับ นะฮะ ห่วงด้านบนเป็นห่วงไอห่วงตันเงินทองนะครับนี่ครับสวยมากดูครับ ดังมากนะครับรุ่นแสงจันทร์นะ <laughs> ต่อไป พญาเต่าเรือนรุ่นอะไรเอ่ยมาคู่กันเลยครับมาสององค์ครับ พญาเต่าเรือนรุ่นเสาห้าอธิการบดีเมตตามหาลาภครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ครับ นะกระไหลทองลงยาสีแดงขาวน้ำเงินครับ กระไหลทองเต็มๆครับพี่ๆเต็มมากนะผมบอกว่าเต็มและสวยมากครับนะปล่อยไปสูงสุดนะครับ สี่พันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย เคยปล่อยหมดนะครับ นะ สี่พัน ก็เคยปล่อยใครพบเจอคลิปนี้ครับ นะฮะแบ่งให้ไม่ถึง สามพัน ครับแบ่งให้ไม่ถึง สามพัน มาจัดไปนะครับ รุ่นพิเศษนะครับเสาห้านะฮะเสาห้า อธิการบดีเมตตามหาลาภครับกระไหลทองลงยาครับแบ่งให้ไม่ถึง สามพัน นะครับ นะฮะต่อโค้ดคมๆครับรุ่นนี้นะนี่ครับก็จะต่อโค้ดนะครับหนึ่งโค้ดสองโค้ดนะครับนะสวยสมบูรณ์มากครับ นะ ทักก่อนได้ก่อนครับ นะฮะ นี่ครับตอกสองโค้ดนะครับ หนึ่งโค้ดสองโค้ดคมๆครับสวยมากครับ สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ นะต่อไปโอ้นี่กระไหลเงินลงยามาสามองค์เลยครับ กระไหลเงินลงยาครับ พญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสครับปลุกเสกหนึ่งไตรมาสที่วัดไร่แตงทองก่อนจะมาเข้าพิธีปลุกเสก นะครับอีกครั้งหนึ่งที่พระราชวังสนามจันทร์ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับ นะเขาเรียกกันเนื้อ นะครับทองฝาบาทกระไหลเงินลงยาสีน้ำเงินครับ ต่อโค้ดคมๆครับรุ่นไตรมาสครับนี่ครับไตรมาสบูรณะพระราชวังสนามจันทร์นะฮะสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดและปลุกเสกหนึ่งไตรมาสก็คือสามเดือนเต็มๆครับที่หลวงปู่หลิวนะครับปลุกเสกและนำมาเข้าพิธีปลุกเสกนะครับพร้อมกับรุ่นพิเศษเมตตามาไอรุ่นพิเศษบูรณะพระราชวังสนามจันทร์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่พระราชวังสนามจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ รุ่นนี้นะครับ นะเคยมีราคาขึ้นไปสูงสุดเกือบ ห้าพัน บาทครับนะใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งให้ไม่ถึง สามพัน ครับสวยๆเลยครับพี่ๆองค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองครับสวยๆเลยครับเห็นไหมครับจมูกโด่งครับ นะนะฮะองค์ที่สามครับ นะครับ ใครพบเจอคลิปนี้มาจัดไปนะครับไม่ถึง สามพัน ครับพี่ๆจ๋า นะครับสวยสมบูรณ์มากด้านหลังเป็นยันมหาลาภมหาโชคครับปีสามแปดรับประกันพระแท้และทันหลวงปู่หลิวครับนะขอบพระคุณพี่ทางบ้านมากๆครับนะพระของท่านมาถึงผมเรียบร้อยครับนะครับเก้าองค์นะเดี๋ยวผมทำการโอนเงินให้ทันทีครับนะครับแล้วก็พระเครื่องทุกองค์เนี่ยผมก็แบ่งต่อเลยครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นรวมพุทธคุณเนื้อนวโลหะปีสามแปด รุ่น นะครับแช่น้ำมนต์พิมพ์สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีปีสามสาม พญาเต่าเรือนรุ่นแสงจันทร์ครับนะ หลวงปู่ลุ่งวัดหนองปวกนะครับ ศิษย์นะครับลูกศิษย์หลวงปู่หลิวที่เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองปวกเป็นผู้จัดสร้างนะครับและก็ รุ่นเสาห้าที่การมาดีเมตตามหาลาภนะกระไหลทองลงยาอ่ะนะครับกระไหลทองลงยาสามกษัตริย์นะครับ แล้วก็ เอาไม่ใช่กระไหลทองลงยาง แดงขาวน้ำเงินปีสี่สิบและก็พญาเต่าเรือนรุ่นไตรมาสครับ นะฮะบูรณะพระราชวังสนามจันทร์กระไหลเงินลงยาสีน้ำเงินครับ ปีสามแปดนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆนะฮะชอบยกไลค์นะครับถ้าคิดว่าสนใจกดติดตามไว้ครับพี่ๆนะฮะยังมีอีกหลายคลิปที่ผมจะลงให้ชมนะทุกๆวันนะครับนะครับถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่านนะครับนะ ใครพบเจอคลิปนี้ขอให้แข็งแรงมีสุขสมหวังร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมโบ๊ทโอฮาน่าพาเครื่องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ